สวัสดีค่ะพี่น้อง อี พี ยี่สิบเอ็ด ตอนนี้มีผู้เข้ากลุ่มแล้ว หกพันสามร้อยสามสิบเอ็ด คน ค่าใช้จ่ายใน อี พี นี้มากมายเหลือเกิน เข้าไปซอยให้กำลังใจบอสบิ๊กเด้อพี่น้อง นอกจากเฮาจะเข้าไปให้กำลังใจแล้วเฮายังเห็นความน่ารักของลูกๆ สิ่งที่คาดหวังจากชายทะเลชุดว่ายน้ำอันวาบวิวทั้งชายและหญิง ยูริต้องจัดให้แม่ๆเด้อ มาใน อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด ที่เกาะสมุยทุกคนต้องเปลี่ยนไป บางคนเปลี่ยนไปจนจำบ่ได้จักไผเป็นไผ มาให้กำลังใจกันเด้อ ทั้งทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลัง ทั้งทีมทนายมาร่วมแจมกันในครั้งนี้สนุกสนานรื่นเริง แต่ละคนจัดสรรหาชุดมาแบบว่า ตอนนี้บางคนก็ยังบ่ได้ใส่ เพราะว่าจะโชว์ที่เดียวกลางคืน คาดหวังว่าทุกคนต้องมี ชุดที่เหมาะสมกับชายทะเลที่เซ็กซี่วาบหวามหัวใจของผู้ชม หลายท่านที่ยังบอกเขาไปให้กำลังใจก็อย่าลืมไปซื้อบัตรซื้อตั๋ว หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทในกลุ่มปิด เพื่อเป็นการให้กำลังใจลูกๆและทีมงาน คืนนี้ท่านจำบ่ได้แน่นอนว่าไผเป็นไผ เขาจะแนะนำตัวบนเวทีแล้วท่านจะร้องอ๋อ
ในรุกอะไรคอนเซ็ปต์ยังไง
มาบอสนวัตเจ้าของเวทีมิสแกรนด์
ไอ้เบิ้งสุดกันนะ stand up stand up แล้วไอ้ไอ้เบิ้งสุดจังหน่อยเนี่ย
อันนี้ยังไม่เสร็จ ก็จะเป็นประมาณ นี้ บอสนวัตก็ใส่แบบนี้
นี่เหรอชุดชุดนี่เหรอยกยกให้ดูหน่อย ป๊าบ มันนี่เป็นยังไงวะ เหมือนใครนี่
สวัสดีค่ะ
โอเค นี่ก็จะเป็น คู่ช่อจอครับผม แล้วก็ยุริ นี่ยังอีก
โอ้มันเป็นถุงกระดาษแบบนี้
มาพี่น้ำมานี่
อันนี้ชุดหยังนี่เปลี่ยนแล้วไปนี่
ยังไม่ได้เปลี่ยนครับผมมีมีอีกชุดอยู่ครับ วันนี้เตรียมมาแปดสิบชุดนะ
เต่าไป เต่าไปเปลี่ยนค่ะ น้องบอลเดี๋ยววันงานนี่เปลี่ยน
เตรียมมาเรียบร้อยเหมือนกันครับผม แต่รอรอเสียว
โอ้ยในกลุ่มอีกแล้ว ผู้บรรดาเบิ้งป๊าดเบิ้งทางหลัง บ่รู้เลยอย่าเพิ่งหันมา เขาจะอีรู้
สันไง
ป๊าด เกลียดเขียนปากไงเด้
ไปใส่ฝอ มาเล่นจะไปหาฝรั่ง
ตุ้มเขียงวันยังไงคือ
ฝรั่งห้องเป่า
นี่แล้วก็พี่เจนนี่โอ้ยไม่อยากให้เบิ้ง นี่เบิ้งหลายบ่ได้พี่น้องเบิ้งในกลุ่ม ถ้าเบิ้งอันนี้ก่อนสนใจอันนี้
สวัสดีนะหมอ
อิหยังก็
เป็นใจสวัสดีนะ
สวัสดี <laughs> บอกรุส มึงมีคิงมีคิงคือนั่นเปลี่ยนเดีย
โอ้ยเดี๋ยวไปดูไม่คิงในกลุ่มปิดนะคะว่ายังไงอะไรยังไงนะคะว่าเดี๋ยวแค่แจ้งแค่ชุด ขึ้นหนากับไปแต่งกระส้มเหนือพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวสิเปื่อย จังสีนาเดี๋ยวสิกิ่งซ่าอยู่ เอาชุดเข้าแรกเลยค่ะทุกคนค่ะฝากเข้าไปในกลุ่มด้วยนะคะว่า
ครับผม
จะมีอะไรยังไงนะครับคืนนี้ตอนนี้สถานที่คือร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะเดี๋ยวจะมีการซ้อมซ้อมเรื่องของการเดิน blocking ของน้องๆที่จะใส่ชุดรอบว่ายน้ำนะคะ
นี่ครับ มากอกกำลังแต่งตัวเดี๋ยวผมไปหยิบเอาโทรศัพท์ก่อนป้าดสวยแฮง
หมายถึงทุกคนใช่ไหม
ใช่
แม่แม่แม่ใช่ไหมกับคิดว่ามันมาพูดไหม
นี่แม่ถามกรณีศึกษา
งัดปากไง
เพื่อบินมันมาโพดพอ
ปาดใครนี่ใครนี่ดูก่อนอย่าเพิ่ง
ตาแห้ง
ปาด
งง มันเป็นมือไหนกันเนี่ยกูง่วงมากเลยแต่
แสบตา ท่านองมานี่หน่อย ปาด
วันนี้ค่ะวันนี้ค่ะ
คือเลือดแท้ แต่งให้ก่อนหรอบอ เออ สิพาไปไหนเวทีครับผม
มาเดี๋ยวโดนด่า มาเดี๋ยวโดนด่า
ครั้งที่หกแล้วนะคะ บรรยากาศครับผม ใส่แอดมินน้องแอดมินยังไม่มาครับผม ถ่ายอยู่ บรรยากาศครับผม ป้าดทางหลัง ใครนี่
อ่ะครบหรือยังคะ
อืม
เริ่มแล้วละกันเนาะ จะได้ไม่เป็นการสาเวเลีย โอเคค่ะ ไหนขอแบ่งแบ่งกลุ่มตามที่เราถ่ายถ่ายคลิปสิคะ จะจะได้ง่ายจะได้ง่าย
อืมกำลังแบบ อันนู้นอันนั้นอันนี้นี่ครับผม
แบ่งกลุ่มไว้เลยพี่พี่จะได้เรียกตามกลุ่มเลยจะได้ทำทีเดียวมันจะได้ มันกล่องอวกหยวกกันมันสิงง
พาเบิ่งผู้บ่าว ผู้บ่าวสักหน่อย
โอเคมา
อย่าลืมครับซื้อบัตรจองตั๋วครับพี่น้องไปแรง
ใครใครกลุ่มแรกใครกลุ่มแรกใครกลุ่มหนึ่งมากลุ่มหนึ่ง
เซอร์ไพรส์อะไรอีกมากมายขนาดสุดเลยนี่
ขึ้นขึ้นตรงนั้นได้ไหม
เปลี่ยนอีกแล้วนี่สุด
นั่นแหละแต่ว่าขึ้นได้บอบอมีมันมันมันมีอันแค่อันเดียว
ว้าสามหนุ่มรอ
ลองดูลองดู
คนที่ไหนนี่
เปิดตัวไหมตอนเปิดตัว อันนี้เราเราลงไปไม่จะหอนไหมคะ
ไปอยู่ยโสธร อืมยโสธร
โอเค
คือว่าไปอยู่สุราษฎร์
หอนไหมนี่ มันจะลงมาได้ไหมครับ
อืม ไปได้กี่ปี ไปอยู่เมืองเลยอีก
ไม่มีแล้วขอแล้ว
ไปเฮ็ดหยังอยู่เมืองเลยไปเฮ็ดหยัง
จริงๆมันอยู่ข้างๆแหละฉันเลยเลื่อนไปข้างหน้า อ่ะไหนไหนมาเรียงซิมาเรียงเรียง
สีดีปะ
ที่เหลือดูนะคะ pattern เดียวกันหมดเลยนะที่เหลือดูนะคะ
อันนี้คู่ซอจอครับ
pattern เดียวกันหมดเลยนะ
รูปรอแห้ง เออสิงคโปร์อันนี้ยังนี่
ทีมละประมาณกี่คนทีมละประมาณห้าคนเนาะ
เพชรยังนี่ เออเพชรต้นทอง
อ่ะแชร์กันเลย
อันนี้อะไรนี่
ใครจะอยู่ตรงกลางใครจะอยู่ขอบห่างๆกันเลยค่ะเหมือนประกวดนางงาม
ยีฟ้า
ปึ๊บโพส
หล่อจัง
ขอบคุณค่ะ
ไม่ชิงนะครับ
สวัสดีค่ะ
ชุดรีบๆนะแม่
ขึ้นมาโพสนะแล้วก็ให้คนตรงกลางพูดก่อน
เอฟซีรอดู
โอเค
โอเคไหมแล้วก็ไล่ขวาซ้ายขวาซ้าย
ตอนนี้รอแบบว่าขึ้น blocking นะคะว่าจะเดิน
เดี๋ยวนะ ฟังพี่เดี๋ยวนะ
อะไรยังไงนะคะ เพราะว่าเรามีทั้งหมดห้าเซต
อ่ะพูดพูดเสร็จแนะนำตัว
นี่เดี๋ยวเพิ่มเบิ่งบรรยากาศ
ชื่ออะไรภูมิลำเนาปึ้งปึ้งปึ้ง
นี่บาวผู้ไทยกับกำลังครับกำลังตั้ง
แล้วก็ย่างไปสุดขอบคุณไปโพส โพสโพสตรงนี้ได้หนึ่งที่โพสตรงปลายแคทวอล์กได้หนึ่งที่
มีหอดมีดมีหอดซ่อนสอมพี่น้อง
เออ เดินลง เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนี่แหละเซตเราเซตเราฟังก่อนเดี๋ยวเซตเราจะทำตามเดินไปหาแม่คิง
บรรยากาศ มา
มาโพสจุดนี้ลูก
แล้วก็ออกไปเลยเนาะ โพสกล้องกล้องจับตรงนั้นนะคะกล้องจับตรงนั้นหนึ่งจุดปึ้งเสร็จแล้ว เออแล้วก็เดินออกไปเลยลูกออกทะเลไปเลยลงน้ำถูก
แล้วก็ลงเลอะลงอ่าวไทยค่ะ
เสร็จแล้วมารอนี่เสร็จแล้วมารอข้างเวทีทุกคนจะเป็นแบบนี้นะทุกคนจะเป็นแบบนี้นะคะ
กำลังอ่าว่างบอกกิ่งครับผม
โอเค มาเริ่มเริ่มแรกให้เพื่อนดู
อย่าลืมนะครับไปกันซื้อบัตรจองตั๋ว
เริ่มใหม่ลูก
ขอบคุณเด้อครับผม วิวแบบหลักล้านมากครับผมวิว
ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องอะไรไปเลยไปเลย ชื่ออะไรของเราที่แบบ
ชื่อยังไงนะแม่ชื่ออะไรก็ได้ที่เราอยากเรียก
แต่เธอซีแกมอนุวัฒน์สาวัตถีอย่างเดียวเต่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนังหรือเปล่าเด้อ อ่ะ step เดียวกันหมดเลยนะ
โอ้
แล้วก็ขาซ้าย
จัดเต็มทุกคนครับผม
แล้วก็ออกไปออกไปเด้อ โอเคอ่ะเริ่มใหม่
โพสก่อนอ่ะ
ตอนตอนหลังเวทีก่อน run ไปทุกกลุ่มเลยนะคะ run ตามตามกลุ่มแรกเลยสังเกตเอา
ไปหนึ่งสองสาม
นี่กลุ่มที่หนึ่งเลยนี่
มาเลยเรื่อยๆพูด
ตีแกมอนุวัฒน์มิสแกรนด์ ไปเลยอะไรสวัสดี
โพสหนึ่งครั้งนะโพสตรงนั้นปุ๊บเออแล้วก็หมุนลง
เฮ้ยป่ะนี่
แล้วคนที่สองก็คือพี่
ให้ตีแกมให้ตีแกมโพสก่อนนะแล้วค่อยพูดนะ โพส
หลุดป้าย
ต้องตามต้องตามเออ
ต้องมารอเลยไหมคะ
ไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวให้เขามาโพสกับเราค่อยเดินจะได้ซีน พอพอคนนี้โพสอ่ะบนบนเวทีค่อยมาหาไมค์ โพสมาหาไมค์เออ
จะไปแล้วเดี๋ยว
กล้องจับกล้องจับน้ำตาลปึ๊บให้กล้องจับก่อนนะให้เขาให้ตรงนี้ไปก่อนแล้วค่อยนั่นเด้อ
ไปปุ๊บหนูพูดปุ๊บ
ใช่
ก็ทำอะไรก็ได้
บรรยากาศดีมากครับ จะฝนตกกับพ่อครับพี่น้อง อย่าลืมครับฝากเขากลุ่มเลยครับพี่น้อง อี พี ที่ยี่สิบเอ็ดครับผม
ไทยแลนด์
ให้สี
ชุดว่ายน้ำนะคะมีชุดละตี
กลุ่มสองเตรียมกลุ่มสองเตรียม
งำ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  งำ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 
ที่ยังขี่
เตรียมนะ พอพอ พอแม็กไปน่ะกลุ่มสองค่อยขึ้นเด้อ กลุ่มสองเตรียมขึ้นเวทีมา
มามามา
โพสไปโพสไป
แคทกินค่ะ
ตรงกลาง
พาดสุด
โอ้ยกระเบื้องไม่เป็นตรงกลาง
สแตมขึ้นมา
โพสให้มันแบบกล้องได้จับก่อนนะลูกนะไม่ต้องรีบเด้อ
อย่าเพึ่ง
เอาโพสก่อนจังเบาโพสอีกก็ได้ ว้าวมาดิมา
เพื่อนน่ะ เออ เออ เสิร์ฟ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 พี่น้อง มันคือแท้อันนี้ยังนี่
สนับสนุนโดย ลิงถือลูกท้อ เธอมาในสัดส่วนสิบสองสิบสองสิบสอง
โอ้ยเมื่อย มานี่ของแท้เออ ไทยแลนด์ กลุ่มสาม
กล้องไปกล้อง กล้องไปกล้อง
ไอ้กลุ่มนี้มีแต่รูปหล่อ
กลุ่มนี้มีหกคนเด้อ
ๆไม่ยิ่งกินเนี่ย เออเอ๊บ เอ๊บโอ้ย ก็ได้ โอ้ยเดี๋ยวต้องหัวก่อน ไอ้ก็เจ้าโพดปุ่นงอน
โพสไหนลูกโพสหล่อ
เออ ไปมานี่
เฮ้ยนี่มันเฮ็ดเรียนวะ อ๋อนี่
ปาดไอ้หนุ่ม ไต้หวัน โอ้ยเมื่อยหัว
หนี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 
เอาไปเบิ่งมัน
สี่ขึ้น
มาชุดพระเอกอีกแล้ว
กลางมา
ธนูทางหักเด้อธนู
ให้เจนถึงจุดนู้นก่อนใช่ปะ
เออโพส อ๋อโพสอยู่ไหนพี่ดิ
โพสปะ
โพส ใช่
อนคนอื่น
อาจจะมีอะไรที่มันคาดไม่ถึง
อืม
มันจะมีอะไรที่แบบว่า คือเรียกได้ว่าต้องรอดูอ่ะแล้วก็ต้องซื้อบัตรเข้ามาแล้วใครที่ยังไม่ซื้อบัตรซื้อบัตรเข้ามาดูในกลุ่มปิด
อ่าฮะ
เพราะว่า มันแต่ละคนนั้นมีเซอร์ไพรส์ของแต่ละคนแต่ว่าชอปเปอร์ก็คือไม่แพ้ใครแน่นอน
จะรอดูแล้วก็รอชมใครอยากชมต้อง
ต้องซื้อบัตรเข้ามาในกลุ่มปิดนะครับผมราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับผมจิ้มลิงก์ได้เลยนะครับผมทักเข้ามาในเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคนะครับกลุ่มปิด อี พี ยี่สิบเอ็ด
อ่า
ช็อตใหม่ละ
ว้าว
คิดว่าไม่พลาดถ้าไม่ตายใหม่
ทำไมพูดอย่างนั้น เอาแล้วอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะน้องบอลเป็นยังไงบ้าง
ยังยืนยันคำเดิมครับผม
ยังไง
ผมเน้นเข้าร่วมครับผมไม่เน้นเข้ารอบแต่ชุดผมก็ไม่แพ้ใครนะครับไม่ได้อยากได้ที่หนึ่งแต่ชุดก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะ
แต่ว่าเราก็เตรียมมาเหมือนกันสุดยอด
เราก็เตรียมมาเราแบบ
อ่า
เราเตรียมเต็มที่นะครับเปิดตัวแบบอลังการน้องบอลโตเกียวมิวสิคครับผมเราจะเปิดตัวแบบอลังการแน่นอน
ได้ข่าวว่ารถตู้แดนเซอร์เนี่ยแทบไม่มีที่จะนั่งเพราะว่าชุด ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะแต่ละคนเนี่ยเตรียมชุดกันมาแบบบึ้มบึ้ม บึ้มเลย
ชุดมีแต่ชุดมีแต่เสื้อผ้า
ก็เลยจะวอนผู้จัดการโบ๊ทนะครับว่าจ้างรถตู้อีกคันไหมผู้จัดการโบ๊ทให้ผู้จัดการโบ๊ทจ้างให้
ต่อไปไม่เอาแล้วรถตู้เราต้องเอารถทัวร์หรือว่าเป็นรถบัส
หรือไม่เราก็รถสิบล้อ
เออมินิบัส รถสิบล้อเหรอตอนไหนล่ะสิหอนงาน
มินิบัสมินิบัสก็น่าสนใจ
ใช่ไหม
เพราะมินิบัส
สามารถขนทั้งข้างบนได้
อืม
แล้วเราทำเป็นรถไอ้นี่เลยไหม
รถอะไร
รถตู้แบบแล้วก็
อ๋อ โอ้ยมันก็จะสมมุกสมบันโพส ว่า
มีแขกงานที่แบบมากกว่านี้ไหมแบบสิบสองวันติดมีมากกว่า
มีเซอร์ไพรส์แต่ขนาดสิบสองวันเนี่ยยังแบบว่าโอ้ตายแล้วเป็นเกลือแล้วแต่ละคน แต่ไม่แน่ใน อ่าเดือนสองเดือนข้างหน้าอาจจะมีคิวงานยาว
ทั้งเดือนเลยไม่
ไม่ไม่ทั้งเดือนประมาณสิบเจ็ดคิว สิบเจ็ดวันลากยาวพวกเธอจะเป็นยังไงเนาะ
คุยงานได้แต่ว่าแค่ห่วงเรื่องซักเสื้อผ้าแค่นั้นแหละ
อ่าเราซักเสื้อผ้าค่ะเราต้องไปจอดปั๊มหรือเปล่าเนาะซัก อ่า
ใช่
อ่า อ่าโอเคครับ
กำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมคืนนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนใน อี พี ยี่สิบเอ็ดนะครับผม
แต่ละคนขอให้คนเดียวไม่ธรรมดา
อ่า
สมุยต้องเป็นไฟวันนี้
สมุยต้องไฟลุกเพราะพวกเราโตเกียวมิวสิค
อ่า
ที่นี่
อันอันนี้ไม่จะไม่หอนใช่ไหมคะถ้าเรามาอยู่ตรงนี้
โอเคครับ
โอเคครับขอบคุณครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไล่กลุ่มกลุ่มเปิดก่อนเนาะเพราะพอท้ายท้ายอ่ากลุ่มเปิดอะค่ะกลุ่มเปิดนี้เราจะเริ่มหกโมงครึ่ง
หิวนะ
หกโมงครึ่งสักประมาณ อ่าหกโมง ห้าสิบห้าหรือหกโมงห้าสิบนาทีเนี่ยจะเปิดคลิปคลิปโฆษณาที่ถ่ายไปเมื่อกี้ค่ะพี่จุนโอเคยัง
น้ำหมด
ท่านไหนโอเคเนาะ โอเคยังไม่โอเคใช่ไหมคลิปยังไม่โอเคโอเคหนูจะได้รับทราบ
สวัสดีครับผมนะครับรีบซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาได้เลยกดลิงก์ด้านล่างนะครับบัตรเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับพี่น้องครับ โอ้มันยังไงอลังการ
ถ้าถ้าโอเคเราแจ้งได้เลยนะคะ
ครับผม
ของพี่จุนจะมีคลิปโฆษณาแล้วก็จะเป็นคลิปเอ่อ
เบน
แนะนำตัวผู้เข้าประกวดนะคะที่จะต้องเปิด
ลงไงบ้างเนี่ย จะไล่ยังจะไล่เปิดยัง อ่ะ
หกโมงครึ่งนะเริ่มไลฟ์กลุ่มเปิดนะคะกล้องใหญ่นะคะ
อีกอีกหกนาทีก็ไล่ โอเค โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์สดเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่นะครับยังไม่ซื้อรีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยบัตรเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยเอาพี่กี
ยับ
เป็นยังไงบ้าง
วันนี้เหรอครับ เตรียมเลยครับทุกคนวันนี้ทุกคนเต็มที่กันมากๆครับ แล้วก็ คิดว่าบรรยากาศวันนี้น่าจะสนุกไปอีกแบบหนึ่งกับการนั่งดูไลฟ์ที่ที่บ้านนะครับ
อ๋อ อืม
ทุกคน อย่าลืมซื้อตั๋ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ทุกอย่างให้กับพวกเราด้วยนะครับ หลังจากเสร็จงานนะครับ ทุกคน
อ่ะโอเคนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตหยุดการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ